โทษประหารชีวิตเนี่ยยังคงเป็นที่ถกเถียงกัน ในหลาย ๆ ประเทศนะคะ หลายประเทศยังคงมีโทษประหารชีวิตอยู่ หลายประเทศก็อาจจะยังมีแต่ว่าไม่ได้ใช้แล้ว หรือว่าหลายประเทศนั้นไม่มีการประหารชีวิตเลย เพราะว่ามันยังคงเป็นข้อถกเถียง กลุ่มที่ไม่เห็นด้วย ก็มองว่าเฮ้ยมันไม่ควรจะมีการตัดสินชีวิตใคร แบบนี้ แล้วก็มันถือเป็นการละเมิดสิทธิมนุษยชนด้วย ในขณะเดียวกันกลุ่มคนที่เห็นด้วย ซึ่งส่วนใหญ่แล้วถ้าดูในข่าวก็จะเป็นแบบคนทั่วๆไปอะนะเขาก็จะรู้สึกว่าก็สมควรแก่เหตุแล้วนี่ สมควรแล้วคนทำเลวก็ควรได้รับ ผลตอบแทนอย่างสาสมนะคะ เพราะเขาก็ไม่อยากที่จะใช้ชีวิตอยู่ร่วมกับคนแบบนี้ คนที่อันตรายแบบนี้ในสังคมเหมือนกัน เพราะฉะนั้นก็ตายตายไปซะนะคะ ให้ศาลตัดสินพอศาลตัดสินแล้วเนี่ยทุกอย่างก็ให้เป็นไปตามกระบวนการ ก็สมควรแล้วกับโทษเหล่านั้น คืออันนี้มันก็ยังคงเป็นข้อถกเถียงกันอยู่ว่าตกลงแล้ว โทษประหารชีวิตนั้นควรจะยังคงมีอยู่หรือเปล่า แต่ไต้หวันค่ะ ล่าสุดเนี่ยไต้หวันนี่ได้กลับมา ใช้โทษประหารชีวิตอีกครั้งหนึ่งในรอบ ห้า ปีเลยนะคะ ซึ่งแน่นอนว่ามันก็เกิดการวิพากษ์วิจารณ์กันของคนที่เห็นด้วยแล้วก็คนที่ไม่เห็นด้วย แล้วก็ปรากฏว่าคนที่ไม่เห็นด้วย ส่วนใหญ่แล้วก็คือองค์กร เอ็น จี โอ ค่ะ ที่ออกมาเรียกร้องเรื่องการละเมิดสิทธิมนุษยชนในขณะที่คนทั่วๆไปชาวบ้านร้านตลาดทั่วไปก็บอกว่าเห็นด้วยค่ะ เห็นด้วยกับการที่ยังคงมีการประหารชีวิตอยู่เนี่ยนะคะ โดยเมื่อวันที่ สิบหก มกราคมที่ผ่านมาค่ะ ไต้หวันได้ดำเนินการประหารชีวิตนักโทษรายหนึ่งค่ะ ซึ่งกลายเป็นการประหารชีวิตอีกครั้งหลังจากการประหารชีวิตในไต้หวันครั้งก่อนหน้า เกิดขึ้นเมื่อ ห้า ปีก่อนก็คือ สองพันยี่สิบ นะคะ โดยผู้ที่ถูกประหารชีวิตเนี่ยชื่อว่าหวงหลินไข่ค่ะ วัย สามสิบสอง ปี ถูกตัดสินประหารชีวิตในปี สองพันสิบเจ็ด นะคะ โทษฐานของเขาก็คือ กระทำชำเราและฆาตกรรมอดีตแฟนสาว เนื่องจากเกิดความไม่พอใจค่ะ หลังจากที่อดีตแฟนสาวของเขากดดันให้เขาคืนเงินที่เป็นหนี้อยู่ พร้อมกับฆาตกรรมแม่ของเธอด้วยในปี สองพันสิบสาม ค่ะ โดยเมื่อกระทรวงยุติธรรมอนุมัติโทษประหารชีวิตของนายหวง นายหวงจึงได้มีการยื่นเรื่องให้ศาลรัฐธรรมนูญพิจารณาและตรวจสอบอย่างละเอียดและเข้มงวด ร่วมกับคดีที่มีอัตราโทษเดียวกันอีก สามสิบหก คดีค่ะ คือพอมีการตัดสินโทษประหารชีวิตปุ๊บเนี่ยก็มีการไปยื่นเรื่องกับศาลรัฐธรรมนูญให้ให้ตีความหน่อยซิเอาง่ายๆก็คือตีความหน่อยซิว่าอันเนี้ยมันโอเคแล้วหรือไม่กับโทษประหารชีวิต จนกระทั่งกันยายนปีที่แล้วค่ะ สองพันยี่สิบสี่ ศาลรัฐธรรมนูญได้ตัดสินยืนโทษประหารชีวิตในคดีของนายหวงค่ะ คือเห็นด้วย ศาลรัฐธรรมนูญเห็นด้วยกับศาลยุติธรรมในการตัดสินประหารชีวิตและก็ได้มีการดำเนินการประหารชีวิตในหวงด้วยวิธีการยิงเป้าเมื่อ สิบหก มกราคมที่ผ่านมานะคะภายหลังการประหารชีวิตค่ะกระทรวงยุติธรรมก็ได้แถลงว่าอาชญากรรมที่ในหวงก่อขึ้นนั้นโหดร้ายและเลือดเย็นเป็นการหมิ่นศักดิ์ศรีและมีความผิดอย่างร้ายแรงอย่างยิ่งและยืนยันว่าการประหารชีวิตของในหวงนั้นสอดคล้องกับเจตนารมณ์ในคำตัดสินของศาลรัฐธรรมนูญค่ะจึงทำให้การประหารชีวิตในครั้งนี้กลายเป็นการประหารชีวิตครั้งแรกที่เกิดขึ้นในสมัยประธานาธิบดีไล่ชิงเต๋อและเป็นครั้งแรกนับตั้งแต่ศาลรัฐธรรมนูญรับรองโทษประหารชีวิตว่าถูกต้องตามรัฐธรรมนูญค่ะรวมถึงกลายเป็นการประหารชีวิตที่เกิดขึ้นในรอบ ห้า ปีหลังจากครั้งล่าสุดนั้นเกิดขึ้นในปี สองพันยี่สิบ นะคะซึ่งแน่นอนว่าหลายองค์กรค่ะองค์กรด้าน เอ็น จี โอ ที่คำนึงถึงเรื่องของสิทธิมนุษยชนและไม่เห็นด้วยกับการประหารชีวิตนั้นก็ออกมา วิพากษ์วิจารณ์แล้วก็ต่อต้านกับเรื่องนี้ทันทีนะคะหลายองค์กรได้ออกมาแสดงท่าทีไม่เห็นด้วยกับการประหารชีวิตที่เกิดขึ้นนะคะอย่างเช่นมีกลุ่มไต้หวัน Alliance to End the Death Penalty นะคะได้ออกแถลงการร่วมกับกลุ่มสิทธิมนุษยชนอีกสามกลุ่มค่ะโดยบอกว่าการประหารชีวิตนั้นจะทำให้สังคมเกิดความกระหายมากยิ่งขึ้นเช่นเดียวกับ Amnesty นะคะ อีหลิงชิวผู้อำนวยการ Amnesty International ไต้หวันก็ระบุว่าการประหารที่เกิดขึ้นนั้นเป็นเหตุการณ์ที่น่าตกตะลึงและโหดร้ายโดยที่รัฐมนตรีกระทรวงยุติธรรมของไต้หวันได้ทำลายความก้าวหน้าจากการต่อสู้มาอย่างยาวนานหลายปีเพื่อยกเลิกโทษประหารชีวิตด้วยการขีดฆ่าเพียงครั้งเดียวนับเป็นการถอยหลังครั้งใหญ่ของสิทธิมนุษยชนในไต้หวันแต่ว่าความเห็นเหล่านี้ตรงข้ามกับท่าทีของสังคมโดยรวมค่ะเพราะว่าสื่อเองก็รายงานนะคะว่าท่าทีของสังคมโดยรวมนั้นเห็นด้วยค่ะยังคงเห็นด้วยกับการให้มีโทษประหารชีวิตนะคะแม้ว่าในช่วงที่ผ่านผ่านมาโทษประหารชีวิตนั้นจะไม่ได้ถูกใช้งานบ่อยนักและอัตราการก่ออาชญากรรมรุนแรงมีค่อนข้างต่ำก็ตามแต่สื่อก็รายงานว่าคนในสังคมเห็นด้วยกับการยังคงมีโทษประหารชีวิตในไต้หวันค่ะ